สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หาเพชร ห้ามเหยียบหินเด็ดขาด เรากำลังสร้างโลกกันอยู่ ห้ามเหยียบหินเด็ดขาด เหยียบหินคือเฟล ระหว่างรอมันเข้า อ้าว มันมาแล้ว เข้ามาแล้ว สไตล์ GTA เลย เราอันดับแรกเราก็ต้องมาตัดต้นไม้ ทำไมเสียงไม่มีเลยเนี่ย โอเค มีแล้ว เฮ้ย What? อ๋อ จิ้งจอก โอ้ my god ได้แล้วนะครับ ต้นไม้ แล้วเราก็เอามาครับ เอามาแล้ว เอาไม้กระบองมา แล้วก็เอาสติ๊ก ที่ขุดหิน กับที่ขุดดิน แล้วก็ขุด แล้วเราก็ต้องขุดดินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ขอเวลาขุดดินก่อนนะครับ ผมขุดดินเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ฆ่าหมู ก็จะเอาไปลงไปกิน มานี่เจ้าหมู ไปไหน ไปไหน เนื้อหมู ต้องหาทางลงอีก ไป ไป จิ้งจอก เอาแค่นี้แหละ น่าจะกินได้พออยู่ โอเค ผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมไปขี้มานะครับ ได้นิดนึง นี่ผมเจอหินแล้ว ทำยังไงดี ที่ขุด ฉลาด ฉลาด อ้าว ลงเหรอ ฉลาด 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 ได้หินมาโคตรเยอะ ดี โคตรฉลาด อุ้ย เกือบไปแล้ว ต้องขุดดิ่งลงไปนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่เจอสักที ต้องขุดลงไป โอ้ my god วางบล็อกได้ไหมเนี่ย ชิบ ชิบแล้วอ่ะ เฮ้ย ได้เออ กระโดดลงไปเลย เอ้ย อุ้ย เจ็บ เอาของมา ของมา อุ้ย หินอยู่ไหนเนี่ย 21 ก้อน ห้ามเหยียบหิน แต่โดนหินได้ นี่นะครับ ดี เตาเผา อุ้ย มาบนนี้ก่อน แล้วเราก็ทำที่ขุดหิน มันก็จะได้ขุดเร็วขึ้น คิดว่าอย่าเพิ่งใช้ที่ขุดหินดีกว่า เอาที่ขุดไม้ใช้ก่อน มันต้องมีลาพิส นี่อะไรเนี่ย เอ้ย เออ ผมตาย
เราอยู่กับเมตาเวิร์สกันมานานแล้ว
ผมไปเหยียบก้อนหิน บ๊ายบายครับทุกท่านผู้ชม